สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ วันนี้ในฐานะที่ผมเป็น เจ้าของแบรนด์ TST Wellness แล้วก็ร้านทำดีช็อปนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องโชคไม่จน ก็ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ วันเสาร์ที่หนึ่งมกราคมปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ ขอส่งสุขปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่า ทุกคนจะอยู่ดูในช่อง YouTube ช่องไม่จน หรือว่าใน Facebook หรือในเพจทำดีช็อปนะครับ ก็ขอทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ มี ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุข แล้วก็อย่าลืมทำดีกันนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ วันนี้ผมมา สถานีรังสิตนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปอยุธยานะครับ ก็เป็นภารกิจประจำทุกต้นปีของปีใหม่นะครับ ที่เรา จะได้ ทำอะไรกันแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ อยุธยาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่วัดพิชัยสงครามนะครับ อยู่ที่จังหวัดอยุธยา ผมเดินทางมาที่รถไฟนะ มาลงสถานีรถไฟอยุธยา แล้วก็ ลงมาก็ อยู่แถววัดพิชัยสงคราม อยู่ใกล้ๆกับสถานีนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว ขอ ทานข้าวก่อนนะครับ ก็กองทัพเดินด้วยท้องนะครับ ก็ โควิดไม่ต้องกลัว ผมมีตัวช่วย เดี๋ยวกินนี่นี่ วิตามินซี ดารา ออเรนจ์ซี วิตามินซี ผมมีตัวช่วย เนี่ย โควิดไม่ต้องกลัว กินชงน้ำง่ายๆนะ ชงแบบเนี้ย นะครับ อิ่มละ กินวิตามินซี กินข้าวเสร็จแล้วก็กินวิตามิน กินข้าวเสร็จแล้วก็กินวิตามินซี มีตัวช่วย สวัสดีครับ ยามเย็นของวันเสาร์ที่หนึ่ง มกราปีใหม่ สองห้าหกห้า สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจ หลังจากเมื่อเช้าไปที่เดินทางออกจากบ้านไปจังหวัดอยุธยานะครับ เพื่อไปทำภารกิจในการเกี่ยวกับทางศาสนกิจนี่แหละ ก็คือสวดมนต์แล้วก็การบำเพ็ญภาวนา มีการเจริญภาวนาด้วยนะครับ แล้วก็ไปหนึ่งในนั้นก็จะมีไปวัดพิชัยสงคราม อ่า ก็ไปนั่งซื้อข้าวแล้วก็ไปนั่งทานที่นั่นด้วย แล้วก็ไปทำภารกิจต่างๆ แล้วก็นี่ก็ยามเย็นละ ยามเย็นกลับมาระหว่างทางที่จะเข้าบ้านก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ตามสัจจะ ตามสัจจะที่ลั่นวาจาเอาไว้ว่า ปีนี้ ปีใหม่หกห้าใช่ป่ะ ว่าจะไม่มีการเลิกละ เลิกใส่ละ อารมณ์ของการใช้ชีวิตแบบปกติกลับมา โดยการภายใต้ไร้หน้ากาก เราไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับ แต่อย่าง อย่างที่บอกว่า เราจะไม่สุดโต่ง เราจะต้องดูความเหมาะสม ดูเหตุว่าสถานที่ใดสมควรจะใส่หรือจะไม่ใส่ ใช่ไหม อย่างขึ้นรถอย่างเงี้ยผมก็ใส่เข้าไปในเขตวัด หรือเข้าไปเขตสถานที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะใส่อ่ะ มันก็เป็นไปตามมาตรการ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะตามสัจจะไว้ว่าเราจะถอด เพราะว่าเราใส่มาสองปีแล้ว ก็เลยตามสัจจะ ก็เลยเอามาให้ดูว่าบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศสดชื่น แล้วก็บรรยากาศสบาย แล้วก็หายใจสะดวกขึ้น คล่องขึ้น ไม่อึดอัด ครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านละ สวัสดีครับ
หนึ่งความฝันเปล่งประกายในหัวใจ ผูกชีวิตผูกใจไว้ไปด้วยกัน จับมือเดินเชื่อว่าถึงเราต้องถึงสักวัน จุดความหวังเติมพลังด้วยความศรัทธา เป็นเพียงทานหากเราท้อยอมล้มลง ก้าวผ่านพ้นจึงคู่ควรกับความสำเร็จ ไม่ท้อใจไม่ย่อท้อขอล้ำค่าดังเพชร จะฝากชื่อเราไว้ใต้ฟ้าแอมเวย์